บอลชาเลนครับบาร์เซโลนาเจอกับเรอัลมาดริดครับ
พูดบ้าน เอาไปบนก่อนเฮ้ยด้านล่างด้านล่าง
บาร์เซโลนาครับ
เหี้ยจะตาย
เรอัลมาดริด
เหี้ย
นิโควิลเลียมครับ เกมกันแล้วครับเรอัลมาดริดครับเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์บอลก่อนนะครับ ครับจังหวะนี้ ลามินยามาครับยังได้อีกแล้วครับ นิโควิลเลียมนิโควิลเลียมครับให้กับลามินยามาลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับบาร์เซโลนาขึ้นนำเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากลามินยามาครับลูกนี้ครับ นี่ครับจังหวะนิโควิลเลียมครับดีดไปให้ลามินยามาครับ
เอ้ยหน้ามีหน้ามี
เรียบร้อยเลยครับ
ในในไหนวะ
ในโรงรถอะโรงรถน่ะที่บ้านเนี่ยเออ
บ้านเล็กๆนี่เหรอ
ไม่ใช่ในบ้าน
อ๋อ นี่มาละ
โรดิเกอร์ วินิซิอุสจูเนียร์ครับ วินิซิอุสจูเนียร์ครับให้กับเมนดี้ เมนดี้ครับ เมนดี้ไปแล้วครับเมนดี้ ออกไปแล้วบี้ กาบี้ครับเปิดมาลามินยามาครับเก็บได้ครับลามินยามา
เอาหน่อยดิเพื่อนเอาหน่อย
เปิดมาจังหวะนี้นิโก้วิลเลียมมงไม่
มันมา
มาแล้ว
วินิซิอุสจูเนียร์ครับ วินิซิอุสจูเนียร์ครับจังหวะนี้คุณเด คุณเดครับเคลียร์แล้วก็ไม่ขาดแล้วก็ เปิดมาจังหวะนี้ครับ
ตรงนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เข้ามือ โรนันอาราโค ชุนคุณเดครับได้ครับโรดิโกเดปอ โรดิโกเดปอเปิดมาจังหวะนี้
โลโก
ติดแล้วก็ยังได้ครับโรดิโกเดปอเปิดมาจังหวะนี้วิลเลียมเรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับบาร์เซโลนาครับนำเรอัลมาดริด จากนิโก้วิลเลียมนะครับ
ว่าครั้งนี้ทีมเราน่าจะเก่ง
นี่ครับ
สู้ไปก่อน
โรดิโกเดปอครับเปิดไปจังหวะนี้นิโก้วิลเลียมมงเข้าไป
มีเกินด่า
ดีโอ มีเพื่อน
ไม่
สองประตูต่อศูนย์นะครับ
ขวาขวาเข้าขวาเข้า
ชุนคุณเด้ครับแย่งมาได้ครับชุนคุณเด้ คุณเด้ครับ เด้คุณเด้ จ่ายให้กับลามินยามาลูกนี้ครับแรงไปหน่อยครับ เยับคุณเด้
ผู้หญิงน่ะ
เดปออีกแล้วครับเปิดมาจังหวะนี้วิลเลียม ข้ามคานครับโอ้ย
ที่ต้องเข้า
ได้มงอีกแล้วครับนิโค โรดิโกเดปอครับเปิดไปจังหวะนี้ครับ
อยู่นี่แต่งตัว
โกวิลเลียมมงข้ามคานไป
มาดิ
นะครับกี้เดยอง บอเด้ กาบี้ กาบี้เปิดมาจังหวะนี้ไม่ได้คูบาซี่ บอเด้ครับบอเด้ ให้กับลามเอเมียวไม่ได้แล้วก็จบเกมครับ บาร์เซโลนาเอาชนะเรอัลมาดริดไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
เดี๋ยวเท่าไหร่
ปิดเครื่องละ